เปิดตลาดจุดผ่านแดนถาวรเขาดิน เจ้าหน้าที่เร่งทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในตลาดเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า หน้าด่านตลาดจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว นายปรัชญาพิมพาแป้น นายอำเภอคลองหาดเป็นประธานในพิธี โดยมีพันตำรวจโทเอกพล ดาวไทยสงฆ์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดน สิบสอง พันตำรวจเอกนิวัฒน์ชัย สุขธยารักษ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหาด นายนพจอม งามมีศรี รองนายกเทศมนตรีตำบลคลองหาด สาธารณสุขอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่เทศบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลคลองหาด ได้จัดเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ เร่งทำความสะอาดบริเวณภายในตลาดทั้งหมด พร้อมเปิดทำการค้าขายปกติในวันรุ่งขึ้น พร้อมกับตลาดเทศบาลตำบลคลองหาด พร้อมทั้งให้พ่อค้าแม่ค้าเพื่อเป็นการคัดกรองตามมาตรการสาธารณสุข นายปรัชญาพิมพาแป้น นายอำเภอคลองหาดได้กล่าวว่า เพื่อให้แม่ค้าพ่อค้าเข้ามาค้าขายในตลาดแห่งนี้ เพื่อเป็นการสร้างความดีใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่จะได้มาค้าขายตามปกติ ดีกว่ามาขายกันทั่วไป เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะสามารถควบคุมคนได้ ตอนเปิดขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ตอนนี้อยากให้พ่อค้าฉีดวัคซีนให้ครบคนละสองเข็ม เข้ามาตลาดต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันความเสี่ยงของโรคโควิด สิบเก้า นายนพจอม งามมีศรีรองนายกเทศมนตรีตำบลคลองหาดได้กล่าวว่า ทางเทศบาลตำบลคลองหาดร่วมกับทางอำเภอคลองหาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำความสะอาดบริเวณภายในตลาดทั้งหมด เพื่อให้แม่ค้าพ่อค้าได้มาเปิดร้านขายของในตลาด เพื่อให้มีรายได้ในแต่ละวัน ร้านขายของแต่ละร้านก็จะได้มีลูกค้าต้องพึ่งพากันในภาวะแบบนี้ เพราะโควิดส่งผลกระทบกันทุกคนทุกอาชีพ เมื่อเปิดให้มีการขายปกติกันอีกครั้ง ต้องให้มีมาตรการตรวจที่เข้มข้นขึ้น ต้องเว้นระยะห่างใส่แมส ตรวจวัดอุณหภูมิ เรากวาดทำความสะอาดแผงและตลาดกันทุกวัน เทศบาลมีหน้าที่ต้องมาจัดการในการนำขยะไปทิ้งตามสัญญาได้มาช่วยกันในการหามาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ต่อไป
การเปิดประเทศของเรานั้น สำเร็จลุล่วงโดยเฉพาะ การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ของอำเภอเราเนี่ยตอนนี้สถานการณ์วัคซีนนะครับ เพื่อให้ได้เป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการต้านทานโรคนะครับ อีกอันนะครับโดยเฉพาะการที่ว่าถ้าเราไป พื้นที่ต่างๆหรือไปพบกับผู้คนและอีกอันนึงก็คือ โควิด free safety โดยเฉพาะตลาด
เราเพิ่งมาใหม่ทหารผ่านเนี่ยเอาขนไปหมดเลย เดี๋ยวต้องหา เราใช้
เรียกย้าย